ผมครูมานิต สังข์พุ่ม พรรคเพื่อไทย ผู้แทนจากสุรินทร์ครับ ด้วยความเคารพท่านประธานจริงๆผมไม่อยากเห็นบรรยากาศ ของเพื่อนพ้องน้องพี่ ในที่ประชุมแห่งนี้นี่ เรามาตำหนิกัน แต่ผมอยากให้ทบทวนนะ ผมอยากให้ทบทวนตั้งแต่อดีตมา เราเป็นผู้แทนมาตั้งแต่ตึกเก่าไปจนถึงตึกใหม่เนี่ย บรรยากาศอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นครับถ้าไม่มีรัฐบาลช่วยๆครับ เพราะองค์ประชุมนี่มันเป็นของรัฐบาล มันไม่ใช่ของฝ่ายค้านแต่ฝ่ายค้านก็ช่วยทำหน้าที่ให้เราไม่ได้เล่นเกม โดยเฉพาะเรื่องประมงเนี่ย ปัญหาหลักที่ พรรคเพื่อไทยเราเนี่ยวางไว้เป็นนโยบายของพรรค ที่จะ สร้างโอกาสให้กับเขา ผมไม่อยากเห็นว่าใครเนี่ยมาเอาความดีใส่ตัวและความชั่ว มาว่าเล่นเกมกันบ้างอย่างนั้นไอ้สองพรบเท่านั้นที่เราเห็นมันมีปัญหา เช่นพรบการศึกษาชาติยังไงเราก็ไม่ให้ผ่าน แล้วก็อีกพรบหนึ่งผมก็ไม่อยากบอกมาเอ่ยชื่อ เพราะว่าไม่อยากให้ เพื่อนผู้แทนเราเสียหายผมพยายามประคับประคอง รัฐบาลต้องลงมาควบคุมสิครับนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองท่านประธานเคยเห็นไหมท่านประธานเราเข้ามาเป็นผู้แทนรุ่นเดียวกัน ไอ้ผู้แทนย้ายพรรคแล้วลาออกกันน่ะ เนี่ยทศวรรษนี้ เยอะที่สุด หนักกว่าตลาดงัวตลาดควายครับ ผมไม่เคยเห็น เราอยู่กันมานี่ประธานเข้ามาพร้อมกันเราปี40
ท่านมานิตครับผมว่า เดี๋ยวนะครับ ผมว่าบางคำพูดมันรุนแรงเกินไป
ผมถอนนะ
เพื่อนสมาชิกเราที่ลาออกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะลาออก
ไม่ใช่ผม
ฉะนั้นเราอย่าไปเปรียบเทียบ
ถอนท่านประธานแต่ท่านประธานเคยเห็นไหมครับ ลาออกกัน 40-50 คนเนี่ย
เดี๋ยวท่านถอนคำพูดตลาดวัวตลาดควายก่อนครับ
ผมถอนนะท่านประธานนะ ถอนจริงๆด้วยความเคารพท่านประธาน
ครับ
ผมพูดผิดไป เพราะว่าบ้านผมมันอยู่ติดกับตลาดงัวกระบือ ขอประทานโทษถอนครับถอนแต่เราไม่เคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้ครับ สมัยก่อนย้ายสักคนสองคนนี่โอ้ยเป็นเรื่องใหญ่มากต้องถามที่มา สาเหตุ แต่วันนี้ไปกันเยอะพอเยอะองค์ประชุมมันก็น้อยเป็นลำดับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของทศวรรษนี้แหละครับ ฉะนั้นผมอยากกราบเรียนว่าถ้าอะไรมันจะเกิดมันต้องเกิดผมท้าตลอดรัฐบาลเมื่อควบคุมสถานการณ์ ของฝ่าย บริหารประเทศไม่ได้ยุบ ให้ชาวบ้านเขาจัดสรรกันมาใหม่ แล้วจะได้เห็นกัน ผมอยากเสนออย่างนี้แหละครับเรียกร้องผมไม่อยากเรียกร้องอะไรนอกไปกว่าการขอยุบสภาแต่
ครับ
ปล่อยไว้ทำไมขอบพระคุณมากครับท่านประธาน
ครับ ผม ครับขอบคุณคุณครูมานิตนะครับ ผมนี่ เรียนตรงๆนะครับเดี๋ยวคุณพรเทพผม ขอผมระบายบ้าง พวกท่านระบายเยอะแล้ว ใช่ว่าผมจะไม่อึดอัดนะครับ ผมตั้งใจเข้ามาเป็นสสรอบนี้ผมก็ตั้งใจอยากทำงานเต็มที่ นะครับ ขนาดผมเป็น รองประธานเวลาขึ้นบัลลังก์ผมทำหน้าที่ประธาน เวลาลงจากบัลลังก์ผมต้องไปทำหน้าที่เป็นสมาชิก เข้าเช็ค ช่วยกันไอ้นั่นองค์ประชุม นั่นพยายามทำมาโดยตลอดนะครับผมเห็นบรรยากาศอย่างนี้นี่อย่าว่าแต่พวกท่านเหนื่อยหน่าย ผมก็เบื่อหน่ายเช่นกัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยาก เรียกร้องเหมือนท่านคุณครูมานิตนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าได้ยินก็รีบยุบสภาเสีย เพราะสสเขาไม่อยากประชุมแล้ว รัฐมนตรีก็ไม่ยอมมาตอบกระทู้ในสภาแล้ว แล้วจะอยู่ไปทำไมนี่